สวัสดีครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของกลิ่นปากนะครับผมชอบทานชากาแฟเป็นประจำนะครับแล้วก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของสุขภาพฟันนะครับวันนี้กวางมีตัวช่วยมาแนะนำครับนี่เลยครับยาสีฟันสมุนไพรแฮวอนนะครับ ซึ่งยาสีฟันสมุนไพรตัวนี้นะครับบอกเลยครับว่าสกัดมาจากสารออร์แกนิกแท้ 100% นะครับ มีคุณสมบัติเป็น food grade ด้วยนั่นสามารถกลืนได้นะครับผมไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแน่นอนครับหรือสามารถเอามากลั้วปากได้ด้วยนะครับทั้งแปรงทั้งกลั้วได้เลย แล้วอย่างนึงนะครับหลอดเดียวนะครับสามารถใช้ได้ถึง500ครั้งนะครับหรือประมาณ3เดือนเลยทีเดียว ยาสีฟันตัวนี้นะครับบอกเลยครับว่าช่วยลดการอักเสบของเหงือกได้ด้วยนะครับผมแล้วก็รักษาสุขภาพปากและฟันได้เป็นอย่างดีนะครับช่วยดับกลิ่นปากได้ชะงักเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้ฟันเราขาวสวยใสเป็นธรรมชาติเลยทีเดียว ของเขาดีขนาดนี้ครับเดี๋ยวกวางไปแปรงให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่ายาสีฟันสมุนไพรแฮวอนตัวนี้มีตัวยาเด็ดๆกว่า9ชนิดเลยทีเดียวนะครับที่วิจัยมาแล้วครับว่าดีต่อสุขภาพปากและฟันของเราทั้งนั้นเลย ยาสีฟันแฮวอนตัวนี้นะครับจะช่วยป้องกันการเกิดคราบยับยั้งเชื้อแบคทีเรียคราบหินปูนและคราบพลัคนะครับแล้วก็มีสารยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียอีกด้วยแล้วรู้ไหมครับว่าความเป็นกรดของน้ำลายนั้นนะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดคราบหินปูนและคราบบนผิวฟันครับซึ่งยาสีฟันแฮวอนตัวนี้นะครับเขาจะทำหน้าที่ทำให้ฟันของเราขาวสะอาดเป็นธรรมชาติ ยังไงกวางก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับยาสีฟันสมุนไพรแฮวอน